สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในขณะที่รากฐานของเขาอยู่ในระดับปานกลาง เขาได้เลื่อนระดับจากอันดับที่ 11 เป็นอันดับที่ 17 ในปีที่ผ่านมา ความเร็วดังกล่าวช่างน่าอัศจรรย์ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติกูเย่เลือกที่จะนำพวกเขาออกไปในขณะที่ถังอูหลินและเสียเซี่ยเดินตามหลังเธอ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจนความอบอุ่นได้เติมเต็มหัวใจของเขา ในขณะที่เขาซึมซับร่างของเธอ ความสัมพันธ์งั้นเหรอ น้องสาว เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ความใจดีของกูเย่ทำให้เขานึกถึงนาเอ๋อ เมืองท้องฟ้าทะเลและเมืองทะเลตะวันออก มีความคล้ายคลึงกันเนื่องจากทั้งสองตั้งอยู่บนชายฝั่ง มีภูมิทัศน์ที่สวยงามและมีท่าเรือและท่าเทียบเรือที่ใหญ่ที่สุดของทวีป กองทัพเรือของสหพันธ์ประจำการอยู่นอกเมืองทะเลท้องฟ้าเงาของเรือลาดตระเวนขนาดยักษ์ที่ทอดสมออยู่ในทะเลได้เข้ามาในสายตาของคนบางคน เนื่องจากกองกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่ประจำการอยู่ที่นั่นเมืองทะเลท้องฟ้าจึงถือเป็นเมืองอันดับต้นๆบนชายฝั่งตะวันออก พื้นที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงสุดเทียบได้กับเมืองใหญ่ๆในประเทศ คนธรรมดาจะเข้ารับราชการทหารเมื่ออายุ 18 ปี และสำหรับผู้ที่อยู่ในอาณาเขตของกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า กองทัพเรือของเมืองทะเลท้องฟ้าคือตัวเลือกแรกถังอูหลินยังมีเวลาอีกหลายปีก่อนที่เขาจะอายุ 18 ปี ในฐานะวิญญาจารย์ เขามีอิทธิพลในระดับหนึ่งในการรับราชการทหารของเขา แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่ได้คำนึงถึงสถานะของเขาในฐานะช่างตีเหล็กอันดับ 4 ช่างตีเหล็กอันดับ 4 ถือเป็นสมาชิกชนชั้นสูงและมีตำแหน่งสูงส่ง สำหรับตอนนี้ถังหลินไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเมืองทะเลท้องฟ้าและเมืองทะเลตะวันออกมากนัก เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ใจกลางเมือง ตึกรับฟ้าที่พุ่งทะลุก้อนเมฆก็ถูกมองเห็นผ่านท่าเรืออันงดงาม อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นสูงหลายประเภทเรียงรายอยู่ตามท่าเรือ ซึ่งทั้งหมดนั้นถังอูหลินพยายามหาชื่อ ท่าเรือมีกลิ่นของการค้าขาย เมืองทะเลท้องฟ้าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขามากกว่าเมืองทะเลตะวันออก และมีอาคารหลายหลังที่สร้างขึ้นบนเนินเขา ตึกระฟ้าบางแห่งดูเหมือนจะทะลุผ่านก้อนเมฆ คณะผู้แทนอย่างเป็นทางการจากเมืองทะเลตะวันออกได้ติดต่อกับตัวแทนจากเมืองทะเลท้องฟ้าแล้ว นักเรียน4คนของห้องศูนย์เป็นทีมน้องเล็กในหมู่ผู้เข้าแข่งขันจากเมืองทะเลตะวันออก และโดยธรรมชาติแล้วจะไม่ค่อยใส่ใจกับสภาพแวดล้อมของพวกเขามากนัก เพียงแค่ติดตามกลุ่ม พวกเขาถูกพาไปยังโรงแรมหรูที่ค่อนข้างพิเศษครั้งหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร และแต่ละห้องมีทิวทัศน์อันตรการตาที่เน้นย้ำให้แขกทุกคนเห็นว่าพวกเขาอยู่ริมทะเลอย่างแท้จริง ทางอุรินและเสียเซี่ยใช้ห้องร่วมกันในขณะที่กูเย่และซูเซียวหยานถูกให้อยู่ในห้องอื่นพรุ่งนี้เป็นพิธีเปิดการแข่งขันและหลายฝ่ายต้องตัดสินใจว่าจะจับฉลากประกบคู่กันอย่างไร อู่จางคงให้คำอธิบายง่ายๆซึ่งไม่มีคำเตือนหรือคำแนะนำใดๆ กิ่งประตูห้องดัง ถังอูหลินเปิดประตูอย่างรวดเร็วเผยให้เห็นมู่ซือที่มีเสน่ห์ มากับข้า มู่ซือจับมือของเขาและลากเขาออกไป ถังอูหลินแทบจะไม่สามารถมองย้อนกลับและตะโกนว่าเสียเซี่ยข้าจะออกไปกับศิษย์พี่ก่อนข้าจะกลับมาในภายหลัง ไปเถอะ เสียเซี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วหลับตา เขาไม่มีช่วงเวลาแห่งการบรรเทาทุกข์จากรัศมีน้ำแข็งของอูจางคงและสายตาของสตรีที่อยู่รอบๆตลอดการเดินทางขณะนั่งถัดจากอาจารย์ของเขา ตอนนี้เขาเป็นอิสระจากสภาพแวดล้อมที่ทรมานแล้ว ความเหนื่อยล้าได้ระบายพลังงานของเขาออกไป ในขณะที่เขานอนหลับทำให้จิตสำนึกของเขาท่วมท้น ศิษย์พี่ช้าลงหน่อยเรากำลังจะทำอะไร ถังหลินอ้อนวอน เรามีนัดกันคำตอบสั้นๆของมู่ซือทำให้ไม่มีที่ว่างสำหรับการอภิปรายเธอเลี้ยวตรงหัวมุมได้เห็นว่ามีคนไม่มากนักมู่ซือก็รีบบีบแก้มที่บอบบางของถังอูหลินศิษย์พี่ถังอูหลินโบกมือประท้วง การหยิกเจ้าหมายความว่าข้าเคารพเจ้าแก้มของเจ้าหน้าหยิกโอเคเราไปกันได้แล้วมู่ซือผลักถังอูหลินเข้าไปในห้องขณะที่เธอพูดมีคนมากกว่า10คนอยู่ในห้องแต่ละคนสวมตาที่คุ้นเคยของช่างตีเหล็ก หัวหน้าคณะผู้แทนจากสมาคมช่างตีเหล็กคือคนที่ถังอูหลินรู้จักเซนเย่นอกจากเซนเย่แล้วคนอื่นๆยังมีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยตั้งแต่วัยรุ่นตอนปลายจนถึงวัย20ต้นๆการแสดงออกที่เข้มงวดของเชนเย่เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่ยิ้มแย้มในขณะที่ถังอูหลินและมู่ซือเดินเข้ามา เจ้ามานี่อูหลินมาข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักกับช่างตีเหล็กที่โดดเด่นคนอื่นๆในรุ่นของเจ้ามี 2-3 คนที่โดดเด่นสำหรับถังอูหลินเยาวชนอายุประมาณ18ปีชื่อเฉินเทียนหลินและชายหนุ่มอายุ20กว่าปีเล็กน้อยชื่อถังเหวินเฮา พวกเขาทั้งสองมีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเอง เฉินเทียนหลินมีแขนยาวคู่หนึ่งที่ยาวเกินเข่าและสวมตาช่างตีเหล็กอันดับ3ขณะที่ถังเหวินเฮาสวมตาระดับ4พวกเขาเป็นคนเก่งที่สุดในห้องรองจากเชนเย่ แม้ว่ามู่ซือจะมีพรสวรรค์อย่างมากแต่เธอยังเป็นเพียงช่างตีเหล็กระดับ2เท่านั้น ทัศนคติที่เคร่งครัดของมู่เฉินต่อเธอหมายความว่าเขาปฏิเสธที่จะส่งเธอไปเป็นช่างตีเหล็กอันดับ3จนกว่าการปรับแต่งพันธุ์การของเธอจะคงที่ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วข้าจะเริ่มพูด ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าทุกคนทราบดีว่าแม้ว่าเมืองทะเลตะวันออกจะยังไม่บรรลุผลที่เป็นแบบอย่างในการแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าในช่วงปลายปีนั้นแต่สมาคมช่างตีเหล็กทะเลตะวันออกของเราก็เป็นข้อยกเว้นเราได้อันดับ3ในระดับเยาวชนและอันดับ1ในรุ่นโตเมื่อปีนั้นเหวินเฮาทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้เพื่อนำความรุ่งโรจน์มาสู่เราในรุ่นเยาวชน ถังเหวินเฮามีลักษณะโดยเฉลี่ยและร่างกายที่แข็งแรงดวงตาของเขาสว่างวาบในขณะที่เขาพูดตกลงอาจารย์ ตอนนั้นเองที่ถังอูหลินตระหนักว่าถังเหวินเฮาเป็นศิษย์โดยตรงของเชนเย่ รอยยิ้มที่พึงพอใจก่อตัวขึ้นบนริมฝีปากของเชนเย่ เจ้าจะได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนตราบใดที่เจ้าทำผลงานได้ดีที่สุดตามปกติ เชนเย่หันไปหาเฉินเทียนหลินเทียนหลินเจ้าก้าวหน้าไปมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาและทำให้รากฐานของเจ้ามั่นคง หากเจ้าสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดได้เจ้าก็จะได้ดีเช่นกันข้าหวังว่าเจ้าจะก้าวหน้าในเร็วๆนี้และไปถึงอันดับที่4ขอบคุณอาจารย์เชน เฉินเทียนหลินพยักหน้าแต่ทัศนคติของเขาไม่สุภาพเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ในที่สุดเชนเย่ก็หันไปหาถังหลินและมู่ซือ สุดท้ายคือเจ้าสองคนถ้าถามว่าใครที่ข้ามั่นใจที่สุดในรุ่นเยาวชนและรุ่นเล็กข้าคงตอบไปแล้วว่าคงเป็นพวกเจ้าสองคน ข้าไม่คิดว่าข้าต้องให้คำแนะนำใดๆแก่เจ้าเพียงแค่ทำอย่างที่เคยทำเจ้าก็จะได้ตำแหน่งแชมป์กลับมาอย่างแน่นอน ข้าจะรอฉลอง ทุกคนในห้องต่างจับตามองทั้งสองคำนี้พวกเขาสามารถยอมรับได้หากส่งไปที่มู่ซือเท่านั้นแต่ถังอูหลินเป็นใบหน้าที่ไม่รู้จัก เรื่องของการที่ถังอูหลินมาเป็นศิษย์ของประธานมู่เฉินถูกเก็บเป็นความลับและมีเพียงคนเดียวที่รู้เรื่องคือมู่เฉินเชนเย่และมู่ซือด้วยเหตุนี้ช่างตีเหล็กคนอื่นจึงไม่รู้จักเขา ถังเหวินเฮาตกใจที่อาจารย์ของเขายกย่องผู้มาใหม่คนนี้ เขาเหลือบไปที่ถังอูหลินและพยักหน้ารับรู้ ถังอูหลินรีบตอบกลับเฉินเทียนหลินยิ้มพูดขึ้นว่าน้องสาวมู่ซือกำลังเข้าใกล้ช่างตีเหล็กอันดับ3อย่างรวดเร็วดังนั้น อันดับรองไม่น่าจะมีปัญหาในการแข่งขัน และรางวัลแชมป์เกือบจะเป็นของเธอแล้ว มู่ซือจะยอมรับคำชมดังกล่าวก่อนที่จะได้พบกับถังอูหลิน เนื่องจากเธอเป็นหนึ่งในรุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธออย่างแท้จริง แต่ทว่าตอนนี้มีสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างเธอ เธอยอมรับคำชมเช่นนี้ได้อย่างไร โดยรู้ดีถึงช่องว่างระหว่างเธอกับถังอูหลิน เขาเป็นช่างตีเหล็กอันดับ4อยู่แล้ว แม้จะอายุน้อยกว่าเธอถึง4ปี อย่าพูดเรื่องไร้สาระเช่นนั้น ไม่มีทางที่ข้าจะเป็นแชมป์ได้มู่ซือกล่าวอย่างรวดเร็ว เฉินเทียนหลินคิดว่าเธอเจียมเนื้อเจียมตัวและหัวเราะ เจ้าทำไม่ได้งั้นเหรอ ความสามารถไปถึงอันดับที่2นั้นน่าทึ่งสำหรับอายุของเจ้าอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงการเข้าใกล้อันดับ3 เขาไม่เคยคิดที่จะยอมรับถังอูหลินตั้งแต่แรก แม้ว่าถังอูหลินจะสูงกว่าเพื่อนของเขา แต่อย่างมากที่สุดเขาสามารถถูกมองว่าเป็นเด็กอายุ 13 ปีเท่านั้น นอกจากถังเหวินเฮาที่สังเกตเห็นการจ้องมองที่คาดหวังของเชนเย่ไปทางถังอูหลิน ทุกคนต่างก็มีสมมุติฐานเช่นเดียวกับเฉินเทียนหลิน พวกเขาคิดว่าถังอูหลินเป็นเพียงการนำเสนอเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับความสามารถของมู่ซือ ถังอูหลินไม่สนใจการประเมินนี้เลยอันที่จริง เขาไม่ได้กังวลเลยหมาเทียนได้เตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าให้อยู่ในสถานะต่ำโดยเฉพาะภายในสมาคมช่างตีเหล็ก เนื่องจากเพราะเหตุนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถก้าวหน้าต่อไปได้ เขาเชื่อคำแนะนำของหมาเทียนและการบรรยายของมู่เฉินเป็นเพียงการตอกย้ำแนวคิดนี้เท่านั้น ด้วยเหตุนี้เองที่เขาตั้งใจจะให้มู่ซือเป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ เขาจะได้รับรางวัลที่2และรางวัลที่1อยู่ดี เหตุผลอะไรที่เขาต้องปฏิเสธเชนเย่ได้พยายามที่จะบรรเทาสมมุติฐานของพวกเขา เนื่องจากเป้าหมายหลักของเขาคือความปลอดภัยของถังอูหลิน ประธานมู่เฉินได้อธิบายกับถังอูหลินก่อนออกเดินทางว่า ถ้าไม่ใช่เพราะความเร็วในการพัฒนาที่บ้าคลั่งของเขา และการเชื่อมต่อกับโลกของช่างตีเหล็กมู่เฉินจะไม่ยอมให้เขาแข่งขัน สิ่งที่ถังอูหลินไม่ทราบก็คือ มีจุดที่จำกัดสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันระดับสูง และถึงอันดับที่ 4 ถังอูหลินมีคุณสมบัติสำหรับพวกเขา เชนเย่กล่าวว่าตอนนี้ข้าจะอธิบายว่าการแข่งขันจะดำเนินการอย่างไร ในครั้งนี้ มาเริ่มกันที่รุ่นเล็ก เจ้าสามารถออกไปได้หลังจากได้ยินข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเจ้า เขายังคงให้ความสำคัญกับถังอูหลินในท้ายที่สุด แน่นอน ในสายตาของช่างตีเหล็กคนอื่นๆ เป็นเพียงเชนเย่ที่แสดงการพิจารณามู่ซือ การแบ่งรุ่น3รุ่นนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เป็นเพียงว่ารุ่นเล็กมุ่งเน้นไปที่พื้นฐานการตีเหล็ก รอบแรกตัดสินผู้เข้าแข่งขันที่ไม่สามารถปรับแต่งร้อยกันได้ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าจะถูกขอให้สร้างโลหะอะไร ผู้เข้าร่วม 64 อันดับแรกจากรอบแรกจะแข่งขันในรอบที่2 ซึ่งเจ้าสามารถแสดงความสามารถของเจ้าได้อย่างอิสระด้วยโลหะชนิดเดียวกันจากเมื่อก่อน เจ้าจะได้รับคะแนนตามเกรดของผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้าย สำหรับรอบที่ 3 เจ้าจะต้องสร้างโลหะที่เจ้าตีขึ้นรูปในรอบที่ 2 แค่นั้นแหละ มีเพียง 3 รอบเท่านั้นแต่ทว่า เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ดี เจ้าจะต้องทำให้ทุกคนประหลาดใจ เมื่อถึงเวลานั้น จงทำให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างจะดีเอง สมาคมจะมอบรางวัลเพิ่มเติมแก่เจ้า หากเจ้าอยู่ใน 8 อันดับแรก และรางวัลอันน่าทึ่ง หากเป็น 3 อันดับแรก เจ้ายังมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันช่างตีเหล็กอื่นๆ ข้าหวังว่าเจ้าจะจำสิ่งนี้ไว้ในใจ และพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะตำแหน่งสำหรับการแข่งขันอื่นๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้า หากเจ้าอยู่ใน 3 อันดับแรก เหรียญที่มอบให้จะเป็นตั๋วของเจ้าไปสู่ระดับบนของโลกแห่งช่างตีเหล็ก เจ้าเข้าใจไหม เข้าใจ ถังอูเหรนมู่ซือและเด็กๆอีก 2-3 คนกล่าวด้วยความเคารพ ในทะเลสีเขียวที่เป็นช่างตีเหล็กกลุ่มนี้ มู่ซือโดดเด่นอย่างเจิดจ้าราวกับแสงสีแดงซึ่งเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในหมู่พวกเขา หลังจากฟังคำเตือนของเชนเย่ถังอูเหรนและมู่ซือก็ออกเดินทาง โชคดีนะศิษย์น้องมู่ซือรูปหัวถังอูเหรนและบีบแก้มของเขาก่อนที่จะปล่อยเขา เมื่อช่วยไม่ได้ถังอูเหรนเริ่มคิดถึงอาการเยือกเย็นของเธออย่างน้อยในตอนนั้น แก้มของเขาก็รอด เขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปที่โรงแรมของพวกเขาเมื่อการแข่งขันเริ่มใกล้เข้ามา ลูกค้าของโรงแรมเกือบทั้งหมดมาร่วมงานนี้ นอกจากผู้เข้าร่วมจากเมืองทะเลตะวันออกแล้ว ยังมีผู้คนมากมายจากที่อื่นทุกคนเตรียมตัวอย่างเร่งรีบ เมื่อเขากลับมาที่ห้องถังอูหลิน ก็ได้รับการต้อนรับด้วยเสียงกลอันยิ่งใหญ่ของเสียเซี่ย เขาหลับไปแล้ว ปลาดาวอยู่บนเตียง เขาแทบจะไม่เหมือนมนุษย์เลย ถังอูหลินลงมาที่นอนของเขาเองแทนที่จะหลับ เขานั่งสมาธิและมองออกไปทางนอกหน้าต่าง สายตาของเขาทอดยาวผ่านขอบคมของทะเลสีคราม ซิกแซกไปตามทั่วพื้นผิวไม่มีที่สิ้นสุด ความเร่งรีบและกระแสน้ำทำให้จิตใจสงบเขาหลับตาลงช้าๆ และเริ่มทำสมาธิ เช่นเดียวกับที่นกที่ไร้ความสามารถที่สุดในฝูง มันต้องต่อสู้ด้วยปากและเล็บเพื่อหาหนอน เขาไม่สามารถเปลืองโอกาสใดๆในการฝึกฝนได้ในทางกลับกัน ช่างตีเหล็กไม่น่าจะมีปัญหาดังที่เชนเย่แจ้งเขา การพบใครก็ตามที่มีความสามารถเหนือฝีมือของเขาในวัยเดียวกัน ก็เหมือนกับการมองหาเข็มในกองหญ้า แม้ว่าเขาจะก้าวไปสู่การแข่งขันกับมู่ซือ แต่ถังอูเหรินก็เข้าใจดีว่า เมื่อรอบสุดท้ายมาถึงเขาจะต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ หากดูเหมือนว่ามู่ซือจะมีโอกาสเป็นแชมป์เขาจะยอมมอบตำแหน่งนี้ให้กับเธอ แต่ทว่า ในกรณีที่มู่ซือไม่สามารถดำเนินการได้ เขาจะมุ่งสู่ชัยชนะแทน สำหรับการแข่งขันของวิญญาจารย์ เขาไม่สามารถสลัดความกังวลใจออกไปได้ แม้จะถือว่าค่อนข้างน่าเกรงขามในหมู่เพื่อนฝูง แต่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ที่แก่กว่าเขาหลายปี ในการแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า ความแตกต่างในการฝึกฝนจากปีเดียวก็มากพอ เขาทำได้แค่จินตนาการว่าช่องว่าง 5 ปีจะเป็นอย่างไร ในขณะที่สวมวงแหวน3วงมู่ซือ หวังว่าจะอยู่ในอันดับที่ 8 เท่านั้น เขามีวงแหวนวิญญาณ1วง และเพื่อนร่วมทีมของเขามีได้ไม่เกิน2วง เขาหวังว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ในรอบน็อกเอาท์ นั่นคงจะน่าสลดใจเกินไปสำหรับทั้งเราและอาจารย์อู ข้าจะต้องทำให้ดีที่สุด สู้ให้ถึงที่สุด ถังเหรินขจัดความคิดที่เสียสมาธิออกไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะสู้ พิธีเปิดการแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า จัดขึ้นที่สนามเมืองทะเลท้องฟ้า เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า มีความจุที่นั่งสูงสุด 80,000 คน สำหรับกลุ่มเศรษฐกิจที่เป็นพันธมิตรทะเลท้องฟ้า การแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สหพันธ์ทั้งหมดให้ความสนใจ อัจฉริยะที่โดดเด่นจะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่มีการจัดการแข่งขัน ในความเป็นจริง เป้าหมายเดิมของการแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า คือการกองมวลชนเพื่อให้อัจฉริยะกำเนิด จากนั้นพวกเขาก็จะถูกจัดแต่งให้เป็นเสาหลักของพันธมิตร ภายในสหพันธ์มีกลุ่มต่างๆมากมาย โดยมีกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า เป็นหนึ่งในกลุ่มที่โดดเด่นที่สุด แต่ทว่าพวกเขาโดดเด่นในด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แม้จะมีอำนาจทางเศรษฐกิจกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าก็ไม่พอใจ แม้ว่าจะเป็นเรื่องง่ายที่จะเริ่มต้นเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งนั้นแตกต่างออกไป ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเริ่มพัฒนาช้ากว่าภูมิภาคอื่น แผ่นดินใหญ่ของทวีปเต็มไปด้วยเมืองใหญ่ แต่ละเมืองมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปีถึงหมื่นปี เมืองเหล่านี้เกิดไปด้วยกลุ่มชนเผ่าโบราณนับไม่ถ้วน ที่เลี้ยงดูอัจฉริยะที่ทรงพลัง พร้อมภูมิหลังที่ลึกซึ้ง เนื่องจากความแตกต่างในประวัติศาสตร์ กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าขาดแคลนพรสวรรค์อย่างมาก อันที่จริง คุณภาพและปริมาณของอัจฉริยะเริ่มลดลง วิญญาจารย์ที่ทรงพลังทั้งหมดถูกพบในแผ่นดิน มีเพียงความสามารถในการอวดถึงพลังทางเศรษฐกิจเท่านั้น กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าไม่สามารถพิจารณาว่ามีอำนาจด้วยวิธีการใดๆ และลอยอยู่รอบๆความโดดเด่นระดับกลางของทวีป แต่กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าจะยอมแพ้เพื่อสูญเสียอำนาจและศักดิ์ศรีได้อย่างไร ในการเสนอราคาเพื่อเลือกและพัฒนาพรสวรรค์ กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า ได้ก่อตั้งการแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า เมื่อประมาณ 200 ปีก่อน พวกเขาไม่เพียงเสนอเงินรางวัลจำนวนมากเท่านั้น แต่ยังมอบรางวัลพิเศษบางอย่างอีกด้วย ด้วยวิธีนี้ พรสวรรค์จะได้รับการสนับสนุนที่จำเป็นในการติดตามเส้นทางของพวกเขาต่อไป ซึ่งจะเสริมความแข็งแกร่งของกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า ในเวลารุ่งสาง ตัวแทนจากเมืองต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในสนามกีฬา ลานประลองขนาดมหึมา ผู้คนมากมายรุมล้อมไปไกลสุดลูกหูลูกตา ระเบียงนั้นเต็มไปด้วยผู้ชมมานานแล้ว มันเป็นครั้งแรกของถังอูหลินในสนามกีฬาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ความตื่นเต้นแผ่ซ่านไปทั่ว เมื่อพิธีเปิดดำเนินไป ล้อมรอบด้วยผู้คนที่สูงกว่ามากมายถังอูหลินแทบมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เขาได้ยินเพียงคำพูดให้กำลังใจไม่กี่คำที่เป็นจุดสิ้นสุดของพิธี ต่อมาเป็นการจับฉลากสำหรับการแข่งขันต่างๆ เรื่องนี้ได้รับการจัดการโดยอาจารย์ปล่อยให้ห้องศูนย์หมุนนิ้วโป้ง เวทีปรากฏขึ้นตรงกลางเวทีทันใดนั้น อารมณ์ก็ปะทุราวกับมหาสมุทรแห่งความรื่นเริงไหลเข้ามา พวกเขากำลังทำอะไรถังอูหลินถามเสียเซี่ย เสียเซี่ยตอบว่าเออใช่ เจ้าคงไม่รู้เรื่องนี้ พวกเขากำลังจะจัดการแข่งขันอุ่นเครื่อง ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาจ่ายเงินมหาศาลเพื่อเชิญผู้มีอำนาจจากโรงเรียนซือไรเคอร์มาร่วมในครั้งนี้ ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาเป็นแชมป์เก่าของการแข่งขันแบบทีม7คนจากการแข่งขันที่แล้ว กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้ากำลังทำสิ่งนี้ เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นช่องว่างระหว่างจุดแข็งของเรา แม้ว่าข้าไม่แน่ใจว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดหรือไม่ กูเย่ตัดมาจากด้านข้างทำไมเจ้าถึงคิดอย่างนั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ